สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
การส่งเสริมบริการสุขภาพในหน่วยบริการและเอกชน เพื่อตอบสนองต่อสภาพปัญหาความ จึงได้ยกระดับสถานฝึกอบรมเป็นวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยเขตสุขภาพที่แปดวิทยาเขตจังหวัดเลย
ที่ต้องขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยอย่างมาก ต้องถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่รวดเร็วนะฮะ ผมมาตรวจราชการท่านก็ให้ผมมาเปิดเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าท่านได้ ทำงานได้อย่างฉับพลันแล้วก็มีประสิทธิภาพอันนะ แสดง
ครั้งที่หนึ่งค่ะ ครั้งที่สองต้องดังกว่านะคะ